วันนี้มีภารกิจ พาน้องวีว่ามาถ่ายแบบนะคะ เป็นสตูดิโอแถวบางใหญ่นนทบุรีค่ะ เช้าวันอาทิตย์อากาศก็ดีรถก็ไม่ติดนะคะ จากบ้านก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาที ที่นี่เรายังไม่เคยมานะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นางแบบของเรา นางแบบ จ๊ะเอ๋ พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ ผมยุ่งไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว เอ่อ จะมีพี่ๆแต่งหน้าทำผมให้นะคะ แต่วันนี้เราเตรียมชุดมาเองนะคะ เป็นถ่ายแบบเล็กๆสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็เสร็จนะคะ ให้เตรียมมาสองชุด ก็จะเป็น เอ่อ เป็นภาพเซตลงในนิตยสารนะคะ อยู่ด้านใน ยังไม่รู้ว่าเป็นฉบับเดือนไหนอะไรยังไง ก็พาน้องวีว่ามา ทำกิจกรรมหาประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้จะมีเพื่อนๆมากันเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เข้าซอยมาแล้วค่ะ สี่ร้อย เมตรนะคะ ชื่อสตูดิโอ เอ่อ Infinito Studio นะคะ แถวบางใหญ่นนทบุรี คิวถ่ายของน้องวีว่าตอน เอ่อ สิบโมง เช้า เราก็ต้องมาถึงก่อน มาถึงก่อนสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ แต่งหน้าทำผม อันนี้นะคะ Infinito Studio นะคะ
เออเช้า ไม่มาเลย
เดี๋ยวเรา จอดรถแล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ขึ้นไปชั้นสาม ไปรอชั้นสามเลย
ค่ะชั้นสามถ่ายรูปเล่นก่อนได้
ไป นั่งรอตรงนี้ได้
มีเตียงให้นอนรอด้วยดีจังเลย มีตุ๊กตาให้เล่นด้วย
ลายที่อาหมวยชอบ แต่จะไม่ได้ชื่ออะไร พ่อเล่นกีตาร์ไหมล่ะ
เราไม่ได้เช็ค
อืม
เล่นกีตาร์ไหม
พร้อมไหมคะ
อะไรครับ
โอเคค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
พร้อมนะ
ค่ะ
ไป
ลงไปได้เลยค่ะ
ว่าอ่านออก
โอ้อ่านว่าอะไรคะ
กรุณาอย่าเปิดประตูค้างไว้
เยี่ยมเลย อ่ายกกระโปรงดีๆระวังทางลงด้วยนะจ๊ะ
ตอนที่นี่แหละลำบากมากตอนลงนี่ไม่ลำบากขนาดขึ้นลง เพราะพี่เขาเป็นชุดไทย
ใช่ เอาไปนอนนะ นั่งรอแล้วกันนะนั่งรอตรงตรงเตียงก็ได้
อันนี้น้อง
วีว่าครับ
อ๋อที่รอชุด
ใช่ ได้ครับ
หนูจะอยู่ด้านฝั่งนี้นะคะ
โอเค ไม่เห็นฟันหนูลูก ทำนาโนสิ <laughs> จบกัน
ไหนดูสิคะคนสวย อ๋อ มีมงกุฎด้วย
ทำไมเป็น
ไหนมีตุ้มหูด้วยไหนดูสิคะอ๋อจอหูมาเหรอเนี่ย ว้าวชุดสวยมากเลย สวยค่ะ
จุบไม่ได้นะ
สวยค่ะ
จุบไม่ได้นะ จุบปลอมๆได้ หมาหมู
หมูไม่มี
หมาหมูไงหมาอ้วน
อ่ะลองหมุนทีสิคะ สวยมาก อาวีว่าเข้าไปค่ะ
ก็น้อง ที่ใส่แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ
น้องเสื้อฟ้าค่ะ
เพราะว่าจริงๆคิวสิบโมงอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ ใช่ โอเคค่ะ
น้องนั้นยังวิ่งเล่นอยู่เลยยังไม่เรียบร้อย
อ่ะไปค่ะ วีว่าค่ะ
หนึ่งปีให้น้องวิว่าก่อนน้องฮานา ฮานามานี่เร็วมา
ถ้าถ้าคุณแม่ไม่นี่นี่นี่น้องน้องอารมณ์ดีแต่งหน้าแต่งอะไร
ฮานา ฮานามาตุ๊กตาเร็ว
เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องก็ยอมแม่ไม่เล่น
ปล่อยค่ะ
เจ็ดร้อยร้อยค่ะ ใช่ค่ะปกติลูกเนี่ยจะเป็นลูกนางแบบ
ว่ายิ้มได้อีกนิดนึงค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เห็นหรอกค่ะ ไม่เห็น ไม่เห็นหรอก
พิเศษเนี่ยเราเรา
ว่ายิ้มลองยิ้มอีกนิดนึงนะคะ ไม่เห็นฟันหรอกค่ะ ไม่เห็นหรอก
พอดีฟันหน้าไปเที่ยวไงเขาก็เลยไม่มั่นใจเวลายิ้ม
เออได้อยู่ได้อยู่นิดนิดได้อยู่ เออนิดนิด
เออได้ได้ได้
ยืดตัวขึ้นด้วยนะครับโอเคครับมองนี่นะจ๊ะเยี่ยมครับ จ้า เดี๋ยวลุกมานี่เลยครับ
ได้ไปถ่ายเล่นได้เลยค่ะ
ยิ้มสวยเลย
แม่แม่อีคิวได้ไปเลยเนาะ
โอเคจ้าไม่ไม่ต้องเข้าไปลึกนะครับผมตรงนี้เลยนะจ๊ะ
ขยับมาข้างขยับมาข้างนิดนึงโอเค
อ๋อ
สามจ้าหนึ่งสอง
ยิ้มหน่อยจ้า
ยิ้มหน่อยลูก มองพี่เขายิ้ม
มือขึ้นด้วยนะ ขึ้นเอียงคอหน่อยนึงเอียงคอหน่อยนึงโอเคครับผม อะไรครับ เยี่ยมเลยครับ อ่ะเดี๋ยวหนูหนูนั่งลงได้ไหมครับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ
นั่งเลย
นั่งนั่งนั่งแบบ
ฟังนั่งสิคะ
เนี่ยโอเคได้อย่างนั้นเลยค่ะเยี่ยมครับ แป๊บนึงนะครับ นะครับ
ใช่ยิ้มงั้นได้ค่ะแล้วก็ยังยิ้มให้เห็นฟันเหมือนเมื่อตอนแรกได้ค่ะ
โอเคครับผมมองขึ้นมาข้างบนหน่อยนะครับ เยี่ยมจ้า เยี่ยมเลยครับ
ยิ้มได้อีกค่ะ
ยิ้มหน่อยค่ะลูกได้
ยิ้มเยอะๆเลยจ้
เออ
เห็น
า
ยิ้มเยอะๆเลยค่ะ
ฟันได้ค่ะเออโอเค
เออได้ได้
อย่างนั้นได้ ลืมยิ้มแล้ว
ลงเลยลูก
เออยิ้มแบบนั้นได้ได้ได้ยิ้มแบบนั้นได้ ดีค่ะ
ยิ้มไปเลยลูกยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปเลือกรูปอีกทีนึงลูกอยากยิ้มยังไงยิ้มไปเลยค่ะ
ลองอีกครั้งหนึ่งนะ
อ่ะลองยิ้มให้ตัวเองสิดูซิว่าโอเคไหม
ดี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 เดี๋ยวสร้อยอันนี้
ยังไม่ได้นะเฉียวเฉียวนี่ โอเคจ้ะ ขอลองอีกทีนึงนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำสร้อย ปรับสร้อยนิดนึง เดี๋ยวแม่ทำเองก็ไม่ต้องก้มเดี๋ยวแม่จะทำเองค่ะ
นะจ๊ะยิ้มนะ ยิ้มนะคะ เยี่ยมครับยิ้มนะจ๊ะยิ้มไว้นะ
ยิ้มได้อีกค่ะยิ้มกว้างได้อีกค่ะ
ยิ้มได้อีกลูก
เห็นฟันได้ค่ะน่ารักค่ะ
เยี่ยมครับ
มองกล้องมองกล้องพี่
ได้ค่ะ
เยี่ยมเลยครับอ่า ขอยืนนะ ครับ
บอกเสียว่าไม่ให้
ขออีกรูปหนึ่งนะหนูหนูเหยียดขามาด้านนี้ได้ไหม เหยียดขาสองข้างไปเลยนะสองข้างเลยจ้ะ แล้วก็ปึ๊บนะ
ว่ายน้ำปะ
หัวเข่าข้างนี้ขึ้นนิดนึง ขึ้นขึ้นโอเคครับ แขนมาบนนี้เลย วาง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 ไว้บนนี้เลย
เออ เท่เชียว
เยี่ยมครับ ไปครับพร้อมนะจ๊ะหนึ่งสองยิ้มหน่อยนะจ๊ะ
ดีค่ะ
สวยค่ะลูกสวยยิ้มแบบนั้นนะคะ
ขอขอเปลี่ยนหน่อยนะเปลี่ยนหน่อยนะหนูเอามือขึ้นมาอย่างนี้ระวังนี้เอาหน่อยเยี่ยมครับผม
นี่นี่ ทาแป้งทาแป้งนิดนึง
เห็นไหมครับ อีกรูปหนึ่งนะจ๊ะมองนี้นะ
ยิ้มด้วยจ้ะ
โอเคจ้า ด้านนี้เลยครับ
อ่ะมายืนตรงนี้ค่ะ ไฟช็อต ไฟฟ้าสถิตอาหารหลังนะคะ แค่นี้แหละค่ะ
ครับผมได้เลยครับ เชิญเลยครับ ผมจะออกมาสักก้าวหนึ่งได้ไหมครับโอเค เยี่ยมเลยครับ โอเคได้เลยได้เลยครับ เอียงเอียงตัวอีกนิดนึง โอเคครับเยี่ยมครับ นะครับหนึ่งสอง หนูถือถือสูงเลยครับถือนี่เลย เยี่ยมครับผม เยี่ยมครับยิ้มไว้นะ ยิ้มไว้นะคะ หนูมองออกไปข้างนอกให้หน่อยได้ไหม เยี่ยมเลยจ้า เดี๋ยวเดินมาตรงนี้หน่อยนึงนะคะเอียงนี่เลยนะ แขนอีกนิดนึงครับ อีกข้างนึงจ้ะโอ้โหตัวเองแล้ว
เออ สวยค่ะ
นะครับเยี่ยมครับ หนึ่งสองเยี่ยมครับยิ้มนะ ยิ้มเยอะๆเลยนะจ๊ะ เก่งมากครับ หันหน้ามองตะวันตรงนี้เยี่ยมครับ
ทาปากปัดแก้ม
โอเค
บินมานะ มาบอกไว้ก่อนบินมามาไม่ได้ช่วยหนูนะ นี่เขาแม่นั่งนิ่งอยู่นะ
โอเคจ้ะเดี๋ยววันนี้เราวิวนะครับนั่งนี่นะ โอเคครับ เยี่ยมครับ โอเคครับเยี่ยมเลย แม่มันอยู่ พร้อมนะจ๊ะ สอง ภาพนี้นะคะหนึ่งสอง
ยิ้มด้วยลูก
เก่งมากครับ ทำได้
ยิ้มหน่อย
ต้องยิ้มเยอะกว่านี้นิด
เยี่ยมเลยครับ
เมื่อยเลย
หมุนลุกยืนได้ไหมครับยืนยืนตรงนี้เลย เยี่ยมครับหันหน้าหันหน้ามาหน่อยเอียงเอียงตัวเอียงตัวออกมาหน่อยนึงโอเคครับผม มือสองข้างเอาไว้ด้วย สับสับแขนได้ไหมครับ
เปลี่ยนแขนเออ
เยี่ยมครับ
ยิ้มค่ะมองกล้องยิ้ม ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ยิ้มด้วยนะ เก่งมากค่ะวันนี้นะจ๊ะ
มองกล้อง
เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยววันนี้ฝั่งนี้นะครับปุ๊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 บ ไม่ชิดเข้าเลยนะครับ
เห็นฟันบ้างนะจ๊ะยิ้มเห็นฟันบ้าง
ชิดเลยนะ แขนขึ้นมาบนนี้เลยครับผมเข้ามาอีกหน่อย อีกข้างหนึ่งเท้าไว้ด้วยกัน หันตัวมาเลยนะครับ หันตัวมาเลยหันตัวหันหันมาข้างไหล่เลย หมุนหมุนมาหน่อยนึงนี่หมุนหมุนหมุนมาอย่างนี้เลยโอเคจ้ะคุยเท้าเท้ามาเลยนะครับเยี่ยมครับ โอเค พร้อมนะจ๊ะมองกล้องนะครับ ยืดตัวขึ้นหน่อยหนึ่งได้ไหมครับโอเคครับผมพร้อมครับหนึ่งสอง ด้านหนึ่งครับ เอาขึ้นหน่อยครับ โอเคครับ มองกล้องนะจ๊ะ มองกล้องนะจ๊ะ มองกล้องไว้นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวขอนั่งตรงนี้อีกทีนึงนะ อันนี้นั่งปลายๆนะครับ นั่งปลายไปเลยนะครับ โอเคจ้ะ หนึ่งสองข้างมา โอเค โอเค
<laughs>
เยี่ยมครับขอมองกล้องครับหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งครับผมพร้อมครับหนึ่งสองสาม ยืดตัวขึ้นอีกนิดนึงครับโอเคครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม โอเคครับเดี๋ยวไปด้านในหน่อยนึงนะเริ่มเลย นี่จ้า
พี่เขานิ่งมากเลยค่ะ ไม่งอแงเลย
เฮ้ย
ใช่
เจ๋ น่ารับอยู่
อ่า โอเคครับ พร้อมมองกล้องด้วยนะจ๊ะน้องหมาเข้าใกล้อีกนิดนึงก็ได้ค่ะนี่เข้าตรงนี้เลยโอเค พร้อมนะจ๊ะ โอเคค่ะ เยี่ยมค่ะอีกรูปหนึ่งนะคะ นั่งไว้ก่อนนะจ๊ะ เยี่ยมเลยค่ะ นั่งไว้ก่อนนะคะอ่ะมองขึ้นนี่หน่อยหนึ่งนะครับ
อืม
เยี่ยมค่ะ รูปหนึ่งนะ วันนี้นะจ๊ะ
มองกล้องด้วยจ้ะ
ซื้อของเราไหมคะเรามีจำหน่าย
โอเค
เปลี่ยนตัวปะมีพี่ต่ายนะ
คุณแม่ขอถุงน่องหนึ่ง
เล่นกับผมไหมฮะ
ไม่ใช่เสียงเรา เสียงคนละเสียง
เร็วดู
กอดเขาเหมือนเจ
โอ้ยเจ้าหญิงดิสนีย์เลยนะเนี่ย
นี่ถ่ายรูปครอบครัวอีกรูปนึงนะครับนั่งข้างๆกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ ตรงนี้เหรอ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณพี่เขานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะใส่ถุงมือนี่เดี๋ยวถ่ายรูป
อืม ถุงมือแล้วก็ใส่มงกุฎแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปกันเลย
แม่นี่นะ ไอของที่ไม่ลืมก็ไม่ได้ใส่ ชีวิตแม่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ